สวัสดีครับอยู่กับผมบอย excavator นะครับ มารีวิวสระน้ำหน่อย ขุดเสร็จยังไม่ได้รีวิวเลยนะฮะ อันนี้ขั้นผมกั้นน้ำไว้นะฮะยังมาตรฐานเลยนะครับ ยกมาระดับ เกือบเอวนะฮะ เผื่อไว้เพราะว่า ฝนปีแรกนี่มันอันตรายมากเลยนะครับมันจะพัด พาเศษตะกอนหรือว่าขี้ดินนี่อะไร มาอุดตันนะครับ มันก็จะทำให้คันดินเราที่กั้นน้ำไว้เนี่ยมันจะทรุดลงอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องกั้นใหญ่ๆหน่อยเผื่ออะไรนะฮะ เพราะว่างานมันใหญ่นะครับ สระขุด มูลค่าเยอะ นี่นะครับลึกประมาณ30 เมตรนะครับ ฝั่งนู้นผมกั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะวันนี้มาเก็บ ตรงนู้นนะวันนี้นะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอบๆสระเหลือแค่ เอานาดินมาถมทับหน้าที่จะปลูกของเท่านั้นเองนะครับ น้ำเขียวปัดมองเห็นพื้นดินข้างล่างเลยนะครับ ทำไมน้ำถึงใสขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นหิน มันเป็นน้ำหินนะครับ น้ำหินน้ำแบบดื่มได้เลยน้ำ <laughs> ใสมากนะครับ น้ำสะอาดสุด นี่นะครับผม ไม่เคยได้ถ่ายไม่เคยได้รีวิวสระให้ดูเลยนะมาถ่ายให้ดูนะ ร่องน้ำผมกั้นไว้ยกระดับรอบหมดนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นร่องคลอง สาธารณะนะฮะ จุน้ำได้เยอะมากเลย ลึกจัดนะฮะ ตั้งแต่ขุดสระมาไม่เคยขุดได้ลึกขนาดนี้ เพราะว่านี่มันเนื้อที่มันใหญ่ไงนะ5 ไร่เนี่ย นะครับ ถ่ายดูรอบๆเนี่ยผมกั้นไว้ยังมาตรฐานเลยนะ ความ กั้นไว้อย่างใหญ่ไม่มีการไหลเข้าบ่อแน่นอนน้ำนะฮะ สิ่งที่สำคัญคือห้ามน้ำไหลเข้าบ่อนะครับปีแรก เพราะมันจะทำให้บ่อถล่มเกิดบ่อพังได้ ตื้นได้นะครับ ต้องกั้นไว้แบบนี้นะครับรอบสระหมด โดยเฉพาะทางขึ้นนะครับเพราะว่าทางขึ้นมันเป็นดินใหม่ ทางขึ้นเนี่ยเราต้องกั้นแบบมาตรฐานเลยทีเดียวบดอัดอย่างดี นะฮะ แล้วก็เสริมดินให้มันสูงกว่าพื้นปกติ อันนี้คือคันรอบๆนะครับ กั้นไว้ ใหญ่นะครับคันใหญ่ประมาณเมตรกว่านะ กั้นไว้เผื่อให้เผื่อทำใหญ่นะเพราะว่าเผื่อมันดินมัน โดนน้ำแล้วละลายนะครับ มันการเผื่อ ฝั่งนี้คือปะทะน้ำเต็มๆนะครับ อันนี้คือปะทะน้ำเพราะว่าลูกเขามันจะเป็นมันเอียงมานี่หมด มันจะเอียงมาทางนี้นะฮะ มันจะปะทะน้ำเต็มๆเลยถ้าเกิดว่าเราทำเล็กๆเนี่ยอันตรายมากนะครับ น้ำมาแรงๆเนี่ยหนักๆเนี่ยฝนหนักๆเนี่ยคืออาจจะพังได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องการเผื่อไปเลยใหญ่ๆไปเลยนะครับ นี่มีร่องข้างล่างด้วยเนี่ยร่องขุดไปประมาณเนี่ยเปิดตื้นเลยนะมาตุ้มเดียวตื้นเลยนะ พอน้ำมันไหลมาจากทั่วนะเนี่ยเป็นเนินรับ เนินตรงนี้รับน้ำนะฮะ ที่ตรงนี้รับน้ำจากเนินนะครับ และเนินที่เราเตี้ยๆแบบนี้ไม่มีหญ้าเนี่ยมันจะพาพวกขี้ดินอะไรมากองอยู่แถวเนี้ยนะฮะ แต่ที่เราทำเผื่อไว้ตรงนี้เป็นเมตรเลยนะครับ ความสูงอะเมตรกว่า แล้วบดเหยียบอย่างแน่นเลยคันเนี่ยนะฮะ ป้องกันอย่างดีนะครับผม ไม่มีถล่มแน่นอน โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับผม